เข้ามาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะครับสปอร์ตสไตล์คูเป้ นะครับราคาย่อมเยาสมรรถนะ คุ้มค่ากับการ ซื้อหานะครับสมรรถนะดีคือขับดีขับสนุกนั่นแหละนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ นะ เป็น nissan Juke นะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองนะครับนำรถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะนำรถเดิม นะครับคัดคุณภาพเกรด A นะครับรถมือสอง เกรด A นะครับ รับประกันเรื่องโครงสร้างไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับไม่ชนหนักไม่จมน้ำ นะ อย่างคันนี้นะครับนะเป็น nissan Juke นะครับ 1.6V ปี 2014 สีขาว นะสภาพโดยรวมภายนอกภายในนะดูแล้วนะฮะเกิน 90% แน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้สวยด้วยนะครับ นะ ด้วยสไตล์ของตัวรถเองนะครับด้วยรูปแบบของตัวรถเองนะครับรูปแบบของการออกแบบของตัวรถเนี่ย นะคือสไตล์แบบนี้ใช้ไปอีก10 ปี ก็ยังไม่เก่านะฮะ จุกเนี่ยนะครับ ตามปกติแล้วเป็นรถนำเข้านะครับเป็นรถนำเข้า นะครับ นะ มีการนำเข้ามาขายนะ มีการนำเข้ามาขาย ของทางเกมมาร์เก็ตนะครับ นะแต่ณปัจจุบันนะก็ทางนิสสันเองก็นำเข้ามาขายเองงั้นเข้าศูนย์ ได้ปกตินะครับเข้าศูนย์ได้ปกติ service ได้ปกติเลยนะแต่ด้วยตัวรถเองเนี่ยด้วยสมรรถนะของตัวรถเองเนี่ยนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ ใช้งานดีนะครับไม่จุกจิก นะแล้วก็สมรรถนะค่อนข้างสูงและเป็นมือสองเนี่ยราคานะครับซื้อหาคุ้มค่านะครับคุ้มค่ามากเลยนะอย่างคันที่ผมเอามารีวิวเนี่ยนะครับสวยบางเดิมนะฮะรับประกันโครงสร้างนะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะได้ชุดแต่งรอบคันนะฮะ เป็นสติกเกอร์นิสโมนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับ เป็นของนิสโมนะฮะ คือจุกรุ่นนี้นะครับเป็น F15 นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นรหัส F15 นะครับ นะ F15 เป็นรถสไตล์ crossover แบบ คูเป้เนาะนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับ นะ รถสไตล์สปอร์ตคันนี้นะครับพิเศษนะยาง4เส้นเนี่ยนะครับ เป็นปี 21 นะ ยางปี 21 เลยเพิ่งเปลี่ยนนะฮะ เนี่ย นะเพิ่งเปลี่ยนเลยนะปี 21 นะครับ นะก็ เนี่ยก็เริ่มปี 22 ก็ถือว่าแบบ ยางก็ยังแบบ เกิน 90% แหละนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้ไปนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ใส่เป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งให้นะอันนี้เป็นไฟวิ่งแล้วนะครับเปิดแล้วมันก็จะวิ่งแวบแวบแวบเป็น ไฟวิ่งแหละเขาเรียกนะครับ นะฟิล์มติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ นะชุดแต่งด้านหลังสติกเกอร์ Nismo นะฮะ ออปชั่นด้านหลังก็เป็นในเรื่องของ สเกิร์ตหลังนะฮะเป็น diffuser หลังนะครับสวยงามนะฮะ สวยสปอร์ตนะฮะแล้วก็คุ้มค่าด้วยราคานะฮะตัวนี้นะครับเป็น ออปชั่นในเรื่องของเส้นกะระยะ นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยแล้วก็กล้องเนี่ยก็มีเส้นกะระยะให้นะครับก็คือมีทั้งภาพทั้งเสียง นะปัดน้ำฝนหลังก็มีนะครับ ฝาท้ายนะครับตัวนี้เปิดฝาท้ายได้เลยนะฮะที่วางของนะครับยางอะไหล่ นะครับ ก็ มีครบนะครับตัวนี้เป็นบล็อกยางอะไหล่ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับบล็อกเครื่องมือแล้วก็มียางอะไหล่ตัวนี้มียางอะไหล่นะครับ นะเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายแน่นอนนะฮะ เป็นรถสไตล์5ประตูแบบคูเป้นะครับ นะก็บอกว่าเป็น5ประตูแบบคูเป้แหละนะครับ สวยอยู่นะครับ ไม่ตกยุคง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น เกียร์แบบ Vectronic CVT แบบเจโคนะครับ เกียร์ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหา นะสติ๊กเกอร์ของ Nismo นะฮะฝาถังน้ำมันและ เป็นแบบ Kevlar ให้นะฮะ สวยๆคันนี้นะครับใครที่มองหารถนะครับเป็นรุ่นนี้อยู่นะครับนะลองเข้ามาสอบถามกันนะครับลองเข้ามาสอบถามนะ คันนี้ถือว่าได้สภาพสวยๆเลยนะฮะได้สภาพสวยๆใหม่ๆนะฮะ มาดูในส่วนของด้านใน นะครับด้านในเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของโทนสีดำนะครับนะตกแต่งด้วยแถบสีแดงนะครับแถบแดงเนี่ยเห็นไหมเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะรูนะครับลายรูนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับดูแลความสะอาดได้ง่าย นะฮะเบาะก็พับได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะหลังคาสะอาดสะอ้านครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะเป็นรถบ้านเลยนะครับสภาพสวยๆเลย นะใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ นะในส่วนของแผงประตูด้านข้างเนี่ยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ นะสีแดงนะครับอาจจะมีแรงบันดาลใจนะครับเขาบอกว่า ในการทำรถ หรือว่าการดีไซน์นะฮะภายในเนี่ยนะครับ มีคนเคยบอกว่า เอาแรงบันดาลใจนะครับมาจาก รถ บิ๊กไบค์หรือว่ารถยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นดูคาติเนาะนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงคอนโซลกลางมาเนี่ยนะครับ จะเคลือบมันเคลือบสีให้นะฮะ สวยนะครับคล้ายๆถังน้ำมันดูคาติเหมือนกันนะถ้าพูดตามหลัก นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบเจโคนะครับตัวนี้ CVT นะฮะใช้ดีใช้ทนนะครับจอ เป็นจอที่ สัมผัสนะครับลิงก์กับกล้องถอยด้านหลัง นะคันนี้นะครับติ๊กเกอร์นิสโมนะครับสวยนะคันนี้นะครับภายในภายนอกนะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับกุญแจ มีครบนะฮะสำรอง รีโมทนะฮะ ครบเลยนะฮะ สมุดคู่มือต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับ นะ นี่เห็นไหมนะครับอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะครับ รับประกันแล้วนะครับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองรับประกันก็คือสวยเลย นะฮะแอร์นี่เย็นไวมากนะฮะนี่นะครับเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับเปิดมานะครับต่างๆสไตล์ของตัวรถเนี่ยดูยังไงมันก็เป็นรถที่ไม่ค่อยเก่านะครับยังคลาสสิก นะ ยังคลาสสิกยังน่าใช้อยู่มาดูไมล์นะครับไมล์182,241นะไมล์อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเลขไมล์นะครับ นี่คือเลขไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ติดเพิ่มมานะครับเป็นไฟ daytime นะครับ LED light นะครับ นะเครื่อง 1,600 นะตัวนี้นะครับอัตราเร่งดีสเกียร์ smooth ดีนะครับ นะการขับการ control รถเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งเลยนะฮะที่ใช้ดีนะฮะอันนี้เป็น ในเรื่องของ control นะครับเครื่องเสียงก็ดีนะครับไม่ถือว่าขี้เหร่มากนะครับ ไม่ได้ ดูแบบก็ยังโอเคเหมาะสมกับราคานะครับ นะ ดีกว่า อีโคคาร์ดีกว่าอะไรหลายอย่างนะครับเหมาะสมกับตัวรถเขานะครับเครื่องเสียงนะ ถือว่า entertain ได้ดีนะครับ มีจอมีบลูทูธต่างๆรองรับได้ นะผมถือว่าโอเคเลยนะครับเครื่องเสียงถือว่าโอเคเลยนะครับ นะอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับนะ จอยซีดีต่างๆนะครับถือว่าสวยงามนะครับใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ นะถือว่าน่าใช้นะครับถือว่าน่าใช้ด้วยราคาไม่แรงนะครับได้รถ ปี 2014 นะครับราคาไม่ถึง 400,000 เลยนะครับคันนี้ผมก็การันตีแหละว่าสวยแล้วนะครับนะเดิมแล้วนะครับไม่มีชนนะคันนี้นะครับ นะสภาพโดยรวมนะเกิน 90% แน่นอนนะครับหลายๆอย่างนะครับในตัวของรถคันนี้มีเสน่ห์มากนะครับอยากให้ลูกค้าได้เข้ามาชมมาดูกัน นะ ถ้าได้ลองขับได้สัมผัสนะฮะอาจจะเหมือนโดนป้ายยาเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับสำหรับ nissan Juke F15 คันนี้นะครับ นะถ้าใครหาอยู่นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ 096-1499985 นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ